สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยครับกับช่องตำรารถนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาดูนะครับรถ ดีแม็ก ที่มันเป็นโฉมยกสูงนะครับ ทั้งโฉมแรกโฉมที่สองนะครับ เห็นทางเจ้าของนะครับ แจ้งว่ามีการปรับราคาเยอะมากสำหรับตรงนี้นะเป็นสถานที่ที่เขาชอบเอารถบ้านนะครับ มาจอดฝากขายกันนะครับ ก็จะมีรถบ้านค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยที่เขาแจ้งไว้นะครับเขาจัดโซนไว้นะมันจะเป็นพวก ดีแม็ก ทั้งหมดเลยนะครับโฉมแรกกับโฉมสองเนาะเป็นยกสูงนะครับทั้งสี่ประตูแล้วก็แคปนะครับแล้วผมจะพามาดูนะครับมีอยู่ประมาณ สี่ห้า คันนะครับ ที่เขาบอกว่าปรับราคานะว่าเออมันมีคันไหนนะครับน่าซื้อน่าสนใจบ้างนะครับสำหรับรถบ้านตรงนี้ก็จะมีคันนี้นะครับหนึ่งคันเนาะเป็นปีเอ่อศูนย์ เอ่อสี่นะครับคันนี้ศูนย์สี่คันนี้ก็ศูนย์ห้าอันนี้ศูนย์หกนะครับ นี่ศูนย์ห้านะครับ แล้วก็มีอีกคันหนึ่งคันนี้นะครับก็จะเป็นโฉมแรกทั้งหมดเลยนะครับสี่คันนะครับที่ผมถ่ายให้ดูนะครับเดี๋ยวเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยนะครับคันนี้ เป็นโฉมสี่ประตูนะครับเครื่อง สามพัน นะครับเป็นตัวยกสูงแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวดูกันชัดๆนิดนึง ทางด้านภายในก็ประมาณนี้นะครับ รถเป็นรถบ้านจริงๆนะดูนะฮะขี้นงขี้นกไม่ได้ล้างเลยนะครับ คือไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่อ่ะเอาว่ากันตรงๆเนาะประมาณนั้นแต่อย่างเงี้ยดูง่ายนะครับมันไม่ได้ผ่านการทำอะไรเลยนะครับมันก็คืออ่าจอดกันขายกันสดๆเรียวๆอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยฮะ ถือว่าโอเคนะครับดูง่ายดีผมว่านะครับตรวจสอบง่ายอย่างเงี้ยไม่มีน้ำท่วมนะครับอ่าเนี่ยตะเข็บต่างๆโอเคบานประตูเบาะเก่าบ้างขาดบ้างเปื้อนบ้างฮะประมาณนั้นนะครับ ก็ดูดีนะครับดูพร้อมใช้งาน ก็มีแค่ทำความสะอาดอย่างเดียวนะสำหรับคันนี้ราคาเห็นทาง เจ้าของแจ้งไว้นะครับคันนี้ประมาณ สองแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ต่อรองได้อีกมั้งนะฮะผมว่านะครับจากที่พูดคุยนะผมคิดว่านะครับน่าจะมีการต่อรองปรับราคาได้กันอีกหน่อยหนึ่งนะครับเบื้องต้นก็โอเคครับเป็นรถบ้านสภาพพร้อมใช้งานสีภายนอกไม่มีตำหนิอะไรนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยยางอะไรเงี้ยพวกบันไดเหยียบก็ดูพร้อมใช้งานนะครับ อ่ากระบะแม็กต่างๆก็โอเคครับดูดีอยู่นะครับสำหรับคันนี้เนาะใช้งบประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับถ้าใครนะครับสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเจาะให้ดูอีกทีหนึ่งเป็นรายคันนะครับถัดมานะครับ คันนี้เนี่ยทีเด็ดเลยจากที่ผมดูนะครับคันนี้ก็เป็นเครื่อง สามพัน อีกเช่นกันแต่คันนี้มีการแต่งแล้วนิดหน่อยนะครับสไตล์ยีราฟ ก็จะได้แม็กพร้อมยางแบบนี้นะครับเป็นตัวยกสูงนะครับแล้วก็เอามาโหลดเตี้ยนะครับก็นิยมเรียกกันว่ายีราฟประมาณนั้นนะครับก็ดูดีอยู่นะครับสำหรับตัวรถด้านนอกก็จะมีคราบเปื้อนปกตินะครับแต่ว่าเนื้อสีก็โอเคอยู่ ก็ไฟฟ้าแบบนี้นะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ เกตโอ้โหเยอะแยะมากมายพวงมาลัยซิ่ง นะครับภายในโอเคนะครับไม่มีตำหนิ ดูสวยอยู่นะครับคอนโซลประตูโอเคอยู่นะครับ ด้านหลังก็ตามนี้นะครับพร้อมๆครบๆอย่างนี้เลยนะครับไม่มีตำหนิถือว่าราคา สองแสน กว่าบาทเนี่ย ก็ถ้าใครชอบนะครับสเต็ปแบบนี้ที่ทำแล้วประมาณนี้ผมมองว่าน่าซื้ออยู่นะสำหรับสไตล์ยีราฟเนาะจะได้ไม่ต้องไปแบบเก็บทำเองนะครับเพราะว่าเอาไปทำเองเนี่ยเห็นเขาแจ้งว่าโอ้โหงบหลายบาทเหมือนกันนะถ้าเกิดมาทำสเต็ปแบบนี้นะครับประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็คือเฉพาะคนที่ชอบทางนี้จริงๆแล้วกันนะครับสไตล์นี้นะครับ อีกคันนึงนะมาดูคันนี้กันบ้างนะครับ คันนี้ก็จริงๆดูภายนอกเนี่ยผมเดินดูละรอบหนึ่งนะครับน่าจะดูเดิมๆอยู่แหละแต่ว่าเหมือนกับคันนี้จะมีการเก็บทำ ไอ ดี มาใหม่หรือเปล่าอ๋อนี่ครับตามนี้เลย นี่ฮะ เครื่องยนต์ก็ประมาณนี้แห้งอยู่นะเครื่องยนต์นะครับเรียบกริบเลย นะครับก็มีการทำท่อไอดีมาใหม่นะประมาณนี้ มียิน อืม โอเคนะครับก็ห้องเครื่องดูดีนะครับไม่ขี้เหร่เท่าไหร่นะครับงบประมาณก็พอๆกันอันนี้คือเรทสองแสนกว่าบาททั้งนั้นเลยนะที่เจ้าของเขาแจ้งผมมานะครับก็คือ สี่ห้า คันแถวๆเนี้ยคือใช้เงินประมาณสองแสนกว่าบาทก็บวกลบไปเลยนะครับว่าไอ้สองแสนกว่าเนี่ยมันจะกว่าเท่าไหร่นะครับอาจจะ สองแสนสาม สองแสนสี่ สองแสนห้า สองแสนหก ประมาณนั้นเนาะก็อยู่ในงบประมาณนี้ทั้งหมดเลยนะครับเรียกว่า สองแสนห้า บวกลบแล้วกันเซตนี้ เนี่ยอย่างคันนี้นะครับสภาพใกล้เคียงกันกับไอ้สองคันแรกมากนะครับก็เดิมๆนะครับอย่างนี้เลยนะครับภายใน นี่ก็เช่นกันนะครับเนี่ยไม่ขี้เหร่นะครับสำหรับ รถปีประมาณนี้นะครับปีศูนย์ห้า ศูนย์หกเนาะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับสี่ประตูด้วยนะครับเป็นตัวยกสูง ด้านหลังนะดูนิดนึง พื้นที่ก็จะแคบๆนิดนึงนะครับเพราะว่า <laughs> มันเป็นทางบ้านคนเนาะตรงนี้ นี่ครับเครื่อง สามพัน คันนี้ โอเคนะครับพบโป่งโอ้ตำหนิมีนะครับคันนี้ นะครับตำหนิโป่งนะครับต้องแกะทำสีใหม่นะเนี่ยครับ <laughs> อารมณ์รถบ้านนะครับถ้าเป็นรถเต็นท์นะครับเขาก็จะเก็บทำกันแล้วเรียบร้อยรอขายนะครับแต่อันนี้คือมันเป็นรถบ้านนะครับที่เขามาจอดฝากขายกันนะครับมันก็จะตามนี้เลยตามสภาพแบบนี้เลยนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับข้อดีคือมันดูง่ายนะครับอันไหนพังอันไหนมันไม่พังนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ พรมพื้นโอเคแต่ว่ามันก็จะมีคราบดินคราบฝุ่นนะครับไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับแต่นอกนั้นก็ตัวบอดี้ก็เนื้อสีค่อนข้างบางประตูปิดเปิดสนิทนะครับประมาณนี้ เสียงใสมากนะครับคันนี้ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคันที่สามนะครับเครื่อง สามพัน เนาะสี่ประตูยกสูงนะครับราคา สองแสนห้าหมื่น บวกลบนะครับราคานี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับก็ต่อรองได้อีกนิดหน่อยนะครับมาดูคันที่สี่กัน คันที่สี่นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์อยู่นะครับค่อนข้างสวย นะครับคันนี้เป็นตัวปีศูนย์สี่ นะครับเรียกว่าเป็น ดีแม็ก โฉมแรกเลยก็ว่าได้สวยมากผมบอกเลยนะครับเจ้าของดูแลดีมากๆเนื้อสีนะครับดูนะฮะสวยจัดเลยนะครับ ยางไม่สวยอย่างเดียวนะนอกนั้นพร้อมใช้งานหมดนะครับตาไฟกันชนหน้า ฝากระโปรง บันไดเหยียบดูดิฮะโอ้โห หาดีกว่านี้ยากแล้วฮะสเปคนี้สภาพนี้ด้วยนะครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่สี่ประตูนะครับตัวนี้เป็นแคปนะครับ คันนี้รู้สึกว่าจะ สองแสน บวกลบด้วยนะครับ สองแสน บวกลบนะย้ำนะครับ สองแสน บวกลบนะในโฉมนี้ตัวสูงแบบนี้เลยนะครับ สองแสน บวกลบเนาะ โอเคอยู่นะครับผมว่าภายนอกนะครับแม็กไม่มีรอยเจาะเลยนะครับฝากระบะไม่เจาะนะครับสวยมากนะครับคันนี้ โป่งนะครับโอ้โห โป่งก็ยังดูดีอยู่นะครับอืมมันได้เหยียบใหม่มากนะผมชอบนะน่าจะซื้อเปลี่ยนใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นี่ตามนี้เลยเดี๋ยวดูภายในนิดนึง ว้าว ภายในนะครับก็เป็นไฟฟ้าส่วนใหญ่นะครับบล็อกนี้เนี่ยจะเป็นเครื่อง สามพัน ทั้งหมดนะครับอยู่ที่รับได้ไม่ได้นะครับถ้าใครไม่ชอบก็มองผ่านไปเนาะแต่ราคามันค่อนข้างได้นะครับก็คือ สองแสน ลบคันนี้ไม่ใช่ สองแสน บวกลบสิ สองแสน ลบแน่นอนเนาะเพราะว่าอ่าส่วนใหญ่เนี่ยมันก็อยู่ราคาประมาณนี้นะครับมันอยู่ที่สภาพนะครับถ้าสภาพขนาดนี้ผมมองว่าซื้อได้นะสำหรับไม่ถึง สองแสน เนาะคันนี้อะไรเงี้ยนะครับคอนโซลสวยประตูสวยนะครับภายในก็ตามนี้นะครับ โอเคอยู่เดี๋ยวไปดูคันสุดท้ายนะครับอีกคันหนึ่งนะครับว่ามันสภาพกับราคามันไปได้ไหมครับสำหรับคันสุดท้ายนะครับก็ปี ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด นะครับโฉมตาข้าวหลามตัดประมาณนี้นะครับ คันนี้นะครับผมลองสอบถามเจ้าของเนี่ย ราคามันปรับลดนิดหน่อยเท่านั้นเองราคาตลาดก็ขายกันตอนนี้ประมาณ สามแสน บวกลบนะครับแล้วแต่สภาพถ้าเดิมมากหน่อยก็อาจจะ สามแสน บวกแต่ถ้าเกิดเดิมน้อยหน่อยก็ สามแสน ลบมันก็แล้วแต่เนาะว่าเราจะเจอสภาพไหนนะครับอย่างคันนี้นะครับมีการปรับมาแล้วเนี่ยเบื้องต้นทางเจ้าของแจ้งผมไว้นะครับสามกลมๆอาจจะมีส่วนลดเพิ่มเติมก็ขึ้นอยู่กับการต่อรองอีกทีหนึ่งนะครับประมาณนั้นนะครับภายในก็ตามนี้สวยนะครับจอสวยด้วยนะครับนี่อย่างนี้เลย นะครับแอร์เย็นผมเคยลองขับแล้วนะครับคันนี้แต่ว่ายังไม่ได้รีวิวนะครับเคยผ่านมาครั้งนั้นนะครับว่าจะถ่ายแต่ก็ไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับ ก็จะมีไอ้ตัวนี้มาให้ด้วยนะครับด้านหลังนะครับเนี่ยฮะโอเคอยู่นะครับสวยนะครับคันนี้เบื้องต้นแต่ว่ายางนะครับบอกเลยว่ายางไม่สวยเท่าไหร่นะครับเนี่ยยางไม่สวย นอกนั้นโอเคหมดนะครับภายนอกสีเดิมนะครับเจ้าของดูแลค่อนข้างดีนะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับยกสูงแคปปี ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด แถวๆนี้นะครับนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดนะครับประมาณห้าคันนะครับสำหรับ อีซูซุ ดีแม็ก นะครับในแต่ละโฉมเนาะตั้งแต่โฉมแรกนะครับโฉมสองนะครับรวมไปถึงโฉม ตาข้าวหลามนะครับประมาณนั้นนะครับก็ราคารับได้ไม่ได้ยังไงนะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะครับถ้าใครสนใจคันไหนเป็นพิเศษเนี่ยเดี๋ยวผมจะช่วยต่อรองให้นะครับแล้วก็มาลองขับลองก็เจาะแบบรีวิวละเอียดอีกทีนึงนะครับว่าเบรกช่วงล่างยางโช้คทุกสิ่งอย่างเลยนะครับมันพร้อมไหมองค์ประกอบต่างๆนะครับของตัวรถกับราคาที่เขาขายเนี่ยอ่ามันเป็นไปได้ไหมสมเหตุสมผลไหมนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับตรงนี้มันเป็นแหล่งที่ เเขาชอบเอารถบ้านนะครับมาฝากขายกันนะครับดังนั้นนะครับรถที่เห็นในคลิปเนี่ยมันไม่ใช่รถที่เขาทำตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยเพื่อขายนะครับคือเป็นรถเดิมที่เขาใช้งานกันจริงๆทั้งหมดนะครับยังไม่ได้มีการเก็บทำใดๆนะครับก็บางคันนะครับอย่างเงี้ยนะครับสภาพก็อย่างนี้เลยนะครับเนี่ย เคอะเคอะอย่างนี้เลยนะครับอย่างคันนี้ก็เช่นกันนะครับแต่สีน่าสวยนะครับก็สภาพกังๆอย่างนี้เลยเนี่ยครับตะเข็บไอ้นี่ก็ลอกออกนะครับไอ้ตัวบังแดดนะครับก็จะเป็นคราบกาวติดแบบนี้เลยนะครับมันก็ไม่ได้แบบสวยขนาดนั้นไม่ได้พร้อมใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนรถเต็นท์อะไรเงี้ยที่เขาเก็บทำเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นนะครับเอ่อมันก็จะสะดวกนะครับเกี่ยวกับการตรวจสอบรถนะครับเช่นโดนน้ำท่วมมาไหมชนหนักมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าบางคันรอยบุบยังอยู่อยู่เลยนะครับไม่ได้มีการเก็บทำหรือเคาะทำสีเลยนะครับเนี่ยฮะก็จะประมาณนี้ ยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับกับคลิปนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าใครสนใจคันไหนเป็นพิเศษนะครับคอมเมนต์พูดคุยได้นะครับหรือว่าจะโทรมาคุยก็ได้นะครับยินดีนะครับเป็นธุระช่วยดำเนินการพูดคุยต่อรองให้นะครับแล้วก็ทดลองขับนะครับรีวิวอย่างละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับกับคลิปนี้นะครับเอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ